ดีครับ สวัสดีครับ คนจะแคมป์ อี พี นี้นะ เราไป เอาถังน้ำที่ได้รับบริจาคมาไปให้ที่บ้านทีกอโก แล้วก็ไปจัดวันเด็กนะครับนะอันนี้มีสัมภาระของทีมงานและมีของไปจัดงานวันเด็ก นี่กำลังเดินทางละ นะเอามา อันนี้วิวที่ตำบลแม่อุสุนะครับนู่นไกลๆนู่นจะเห็นเป็นไอ้พระธาตุไอ้เจดีย์อะไรแม่อุสุเนี่ยผมจำชื่อเต็มไม่ได้นะกำลังสวยเลยทะเลหมอกสุดลูกหูลูกตาไปนู่นเลยครับดูนู่นสวยงามครับ ครับทะเลหมอกยามเช้านะ เขาที่เห็นอยู่ตรงหน้านะครับนะมันจะมีจุดตรงกลางนะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูนี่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 จะเห็นเจดีย์ขาวๆอยู่เล็กๆครับนะอันนี้ไอ้เจดีย์พระธาตุรัตนเจดีย์ถ้ำแม่อุสุอะไรนี่แหละ นะครับถ้าอยู่จุดนั้นอ่ะจะอยู่ใกล้ครับทะเลหมอกยังสวย ดูครับนู่นเลย สวยงามเนี่ยวิวระหว่างทาง อันนี้ว่าตอนตอนนี้แปดโมงเช้าละนะดูครับ นี่ สวยงามครับเขาสูงๆที่เห็นนี่เป็นอยู่ที่ฝั่งพม่านะ เออนี่ครับ หมอกเต็มๆครับ ทีมงานที่มาคงถูกใจ เดินทางมาจากกรุงเทพกันทั้งคืนละ มาเห็นวิวอย่างนี้ก็น่าจะประทับใจครับนะ เป็นแรงเติมพลังให้ได้ไปจัดงานวันเด็ก นะแล้วก็ไปครับเดี๋ยวเดินทางกันต่อระยะทางอีกไกลอยู่ นะใช้เวลาอีกประมาณสามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงได้นะครับกับเส้นทางทุรกันดาร ไปครับ อ่ามาถึงแล้วครับนะถึงที่โรงเรียนละ ที่กอโก อ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยว เอาถังลงนี่แหละครับนะเดี๋ยว จะเอาสัมภาระอะไรลงนี้จัดกิจกรรมที่นี่แหละครับ ถังก็เอาบริจาคที่นี่ มาถึงกันละ ตรงนั้นจะเป็นบริเวณอาคารเรียนอยู่ตรงโน้น โอเคเดี๋ยวเอาของลงก่อน
ไปแล้วมนุษย์ถังแล้ว นี่มนุษย์ถัง
จิ้มก็ไม่เผ็ดนะคะ กินได้ แต่ไม่รู้ว่าจะได้บอกครอบครัว นู่นนู่นเลยค่ะพี่ก็ฟ้า มีที่แขวนด้วยนะบางทีมีที่แขวน เลขอะไรครับ เลขอะไรลูก หนึ่งสามศูนย์ หนึ่งหนึ่งศูนย์ หนึ่งสองสี่
อ่า อ่าวันเด็กก็จัดให้เด็กๆไปเรียบร้อยแล้วครับเลี้ยงอาหารแจกของขวัญของเล่นเต็มเลย อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาถังไปส่งมอบครับ ถังข้างหลังสองถัง อ่าอันนี้จะถึงจุดไอ้แทงน้ำเก่าแล้วครับที่ถล่มไปพังไปตรงนี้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  เออ มาถึงครับนี่ เป็นแทงน้ำเก่า ของหมู่บ้านนะ ถล่มแล้วเป็นทำกระปูน ดินมันซุดหมดละนี่ ขอบคุณ น้องฝุ่นกับน้องเฟิร์นด้วยนะครับเนี่ยที่บริจาค เงินมาให้นะ หมู่บ้านได้ถังน้ำเก็บไว้ใช้แล้วครับ ขอบคุณมากครับ
อ่าน้องแล้วปัดต่อที่นครบ้านมา
ตัวครูกับตัวแทนชาวบ้านอ่า
ปริญญาณเกณฑ์ไม่ไม่ต่อยอดพูดก็ญาติ
ตัวแทนของชาวบ้านนะคะ ก็ขอขอบคุณน้องเฟิร์นแล้วก็น้องฝุ่นมากเลยนะคะ ที่มอบถังให้กับ ชาวบ้านที่กอโกลค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
โอเคครับ มอบเรียบร้อยหมดแล้วครับเนาะถังเราไปส่งให้ถึงจุดที่เอ่อที่ถังเก่าที่แตกไปนะครับเนาะตอนแรกว่าจะส่งไว้ที่โรงเรียนก็คิดว่าเออเอามาไหนๆก็มันอยู่ตรงเนี้ยไม่ไกลเท่าไหร่ แต่ก็ทางขึ้นไปลำบากนิดนึงทาง เละหน่อยก็โอเคนะครับนะ ขอบคุณน้องฝุ่นกับน้องเฟิร์นอีกครั้งหนึ่งนะครับนะขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้ชาวบ้านได้มีถังไว้เก็บน้ำนะครับแล้วก็ขอบคุณน้องเกอร์ด้วยนะทีมงาน ผมลูกน้องผมนะนะ อาสาขับรถให้ตลอดนะ บริการรถตลอดทุกรอบนะที่มา โอเคครับนะคลิปนี้ก็ จบเท่านี้นะครับไม่ได้เที่ยวอะไรก็วันนี้มาทำบุญ โอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะครับว่าจะไปเที่ยวที่ไหนยังไงก็ฝากติดตามด้วยครับ บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อยนะ มีไหม
ไอ้ยา ไอ้ยา หนึ่งสองสามเจ็ด ใช่นะไม่ได้ว่า แล้วเราก็จะเอออย่า
โอเคครับ